สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าช่วยอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับใกล้เข้าฤดู หนาวแล้วนะครับของปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับวันนี้เรามีอีกหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งสองคันนำเสนอนะครับรถ test drive ทั้งคู่นะครับ รถซีดานและรถฮัชแบ็กนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยไมล์ยี่สิบกิโลเท่านั้นเองนะครับรถ test drive ทำไมมันไม่น้อยจังทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ทำไมมันคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าที่ต้องจ่ายและ save เงินกับลูกค้าไปยังไงนะครับ save เงินป้ายแดงไปเกือบเกือบสองแสนบาทมันมีอะไรน่าสนใจแล้วทำไมต้องซื้อสองคันนี้เดี๋ยวมีคลิปนี้มีคำตอบครับมาดูกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Yaris นะครับแต่มี Yaris แล้วก็ Yaris Ativ นะครับตัวท็อปทั้งคู่นะครับตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris อ่า หนึ่งจุดสอง G G Plus นะครับ G Plus คือเขาจะเรียกว่าออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี ไฟ แอล อี ดี เข้ามานะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ เข้ามาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตัวยาริสนะครับยาริสดีไซน์โดยรวมนะครับเขาเรียกว่ารถแฮชแบ็กนะครับคือ ภาษาบ้านๆภาษาเข้าใจง่ายๆกันเก๋ง ห้าประตูท้ายสั้นนั่นเองนะครับบางคนจะ ไม่เข้าใจรถแฮชแบ็กคืออะไรรถซีดานคืออะไรเอาบ้านๆเราคือรถห้าประตูนั่นเองนะครับรถห้าประตูนี่จะเป็นรถที่เขาเรียกว่าท้ายสั้นนะครับคือขับขี่ในเมืองคล่องแคล่วนะครับหาที่จอดรถง่ายแล้วก็ ไม่ สามารถมุดในรถที่ติดติดได้สบายนะครับตัวนี้ยางที่ให้มานะครับลูกค้าเป็นยางขอบสิบห้านะครับหนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับแม็กห้ารูนะครับดีไซน์แม็กเป็นสีน้ำตาลปัดเงานะครับดูแล้วตัดดูมีเรียกว่าความหรูหราความพรีเมียมของ Toyota Yaris นั่นเองนะครับมีหูไฟกระจก นี่ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับ signature เลยสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับลูกค้า สติ๊กเกอร์รถใหม่ยังไม่แกะเลยนะครับถามว่ารถแบบนี้ จะมีปีละคันเท่านั้นนะครับ ลูกค้าปีละคันนะฮะบอกเลยว่าใครเห็นคลิปนี้ใครเร็วใครได้เลยนะครับ มือจับเป็นโพเมียมทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังนะครับ ยางนะครับล้อหลังก็ให้มา หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ให้มาดีไซน์สวยงามเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันครับลูกค้าครับมาดูด้านท้ายกันนะครับ ลูกค้าด้านท้ายนะครับ จะดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ เป็นไฟท้ายขนาดใหญ่มีไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ ลูกค้านี่มีเซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อย มีไฟตัดหมอกแล้วก็มีกล้องส่องหลังนะครับ เวลาถอยนะครับก็จะขึ้นภาพ ข้างหน้าให้คุณลูกค้านั่นเองนะครับ ถือว่า รถเล็กก็จริงแต่คุณภาพฟังก์ชันยัดให้มาเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ มาดูฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะ ดีไซน์นะครับ เรียกว่าการจัดวางคอนโซลนะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ พวกสวิตช์ไฟนะครับตัวควบคุมแผงประตูอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เข้ามานั่งนะครับ โดยรวมก็จากหัวถึงเพดานนะครับ นั่งได้สะดวกสบายเบาะเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะครับ มีมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถรับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มเพลงลดเสียงได้โหมดต่างๆ มากมายเลยนะครับกุญแจนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นกุญแจ Start Stop นะครับ เข้ารถไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เราสามารถเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะครับ ถือว่า ยาริสนะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้มาตัวเล็กก็จริงแต่ฟังก์ชันครบนะครับ ถุงลมให้มาเจ็ดลูกเลยนะครับ ถึงข้างหลังนะครับ ถือว่าดีไซน์สวยงามนะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันครับลูกค้าครับมาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันนะครับ ลูกค้าถึงบอกเลยว่าใหม่ใหม่มากนี่ครับ สติกเกอร์ด้านหน้าก็ยังไม่แกะนะครับ นี่เลยนะครับ มีรหัส คิว อาร์ code ให้นะครับ มีเรียกว่าเข้ามานั่งโดยรวมนะครับ ดีไซน์มิติรถรุ่นใหม่ๆจะมองเขาเรียกว่าทัศนวิสัยนะครับ มองเห็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านั่นเองนะครับ เวลาเข้าในที่แคบๆนะครับ ในมุมอับอย่างเงี้ยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับ มีรูระบายอากาศเล็กๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ให้มาเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าก็กุญแจ start stop นะครับ แค่เข้ามารถนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ลูกค้าเราแค่เหยียบเบรกแล้วกด start นี่นะครับเครื่องติดแล้ว ไมล์ยี่สิบกิโลเท่านั้นนะครับลูกค้าเครื่องเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นจอสัมผัสนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้เลือกนี่ครับมีภาษาไทยมีโหมดต่างๆนะครับโหมดเข้ามาให้เลือกได้เลยนะครับนี่นะครับมี ฟังก์ชันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสามารถเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์นะครับ ยู เอส บี ต่างๆนะครับได้มากมายเลยนะครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับลูกค้าเวลาถอยนะครับก็จะมี ภาพขึ้นหน้าจอให้ลูกค้าแบบนี้นี่เองนะครับถือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านั่นเองนะครับแอร์นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลขเลยนะครับลูกค้านี่สามารถ ปรับโหมดออโต้ได้นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลให้นะครับถือว่าครบครันนะครับ เกียร์นะครับลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้แบบฟันปลานะครับออโต้แบบฟันปลานะครับก็ หลายๆคลิปที่ทำไปนะครับฟันปลาดียังไงคือ กันลูกค้าเผลอนะครับเข้าเกียร์ตรงๆลงมาแบบนี้นะครับมันจะช่วยเขาเรียกว่าช่วยในการเผลอลูกค้านั่นเองนะครับถือว่ารถเล็กแต่ฟังก์ชัน ครบครันไม่เล็กนะครับเดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันว่ามันกว้างขวางขนาดไหนครับลูกค้า ครับพอเข้ามานั่งข้างหลังนะครับตัวนี้เป็นรถซีดานห้าประตูนะครับลูกค้าก็ถือว่านั่งได้สะดวกสบายนะครับคนตัวใหญ่ก็นั่งได้สบายนะครับเหยียดขาได้สุดนะครับวางแขนนะครับได้สะดวกสบายเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับตัวนี้ให้มาสะดวกสบายเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระกันครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะครับลูกค้านี่นะครับนี่ เขาเรียกว่ายางปูพื้นนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับลูกค้าก็คือเวลาเราไปซื้อรถใหม่เขาจะแถมแบบนี้นี่เองนะครับแต่อันนี้รถ test drive นะฮะลูกค้าเรายังไม่เคยใช้นะครับถือว่าให้มาครบครันนะครับ อ่าตัวนี้ก็สามารถเก็บของนะครับเก็บยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับตัวนี้รถรุ่นใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่แล้วจะเป็นก็เรียกว่าอุปกรณ์อ่านี่นะครับอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับเป็นอ่าปั๊มลมไฟฟ้านะครับเอาไป อ่าเขาเรียกว่าไปเสียบที่จุดบุหรี่นะครับก็จะสามารถเติมลมแล้วก็ปะยางได้เลยนะครับถือว่าให้มาครบครันนะลืมไป อีกอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเวลาเรามีสัมภาระเยอะนะครับลูกค้า รุ่นนี้นะครับแล้วก็เอานี่ออกนะฮะนี่ เอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็ เวลาถ้าเราขนของเยอะๆนะครับมันจะมีปุ่มนะครับข้างหลังนี่นี่พับแบบนี้เลยนะครับลูกค้า พับแบบนี้เข้าไปเลย นี่พับแบบนี้เข้าไปเลยลูกค้ามีสัมภาระใหญ่ๆนะครับไม้กงไม้กอล์ฟนะครับถุงกอล์ฟก็วางได้สะดวกสบายเลยนะครับถือว่า รถเล็กก็จริงแต่ว่าความจุนะครับความอเนกประสงค์นะครับความตอบโจทย์ถือว่าให้มาครบครันนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูเจ้าห้องเครื่องคันนี้นะครับลูกค้า นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับเครื่องอ่าสี่สูบนะครับหรือว่า อ่าเครื่องเบนซินนะครับใช้น้ำมันหลากหลายได้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ อี ยี่สิบ นะครับได้หลากหลายน้ำมันเลยนะครับก็สามารถ save เงินในลูกค้านั่นเองนะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งกันลูกค้าพามาดู คู่ขนานนะครับความอเนกประสงค์และความตอบโจทย์ของลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับอันนี้จะเป็นรถ ซีดานนะครับหรือว่าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ารถสี่ประตูนะครับรถสี่ประตูคืออะไรคือมันจะมีท้ายยาวเพื่อเก็บสัมภาระนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นเรียกท้ายสั้นเรียกว่ารถฮัชแบ็กนะครับดีไซน์โดยรวมคล้ายๆกันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสี เทาสีเทาเขาเรียกว่าเทาเมทัลลิกนะครับพอดูใกล้ๆจอกเป็นเทาเข้มๆนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้มาเหมือนกันเลยนะครับดีไซน์โดยรวมนะครับแต่ตัวนี้จะดูโฉบเฉี่ยวมีสปอร์ตเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะมีหูกระจกสีดำนะครับตัดกับสีเทา แล้วก็จะมีสีแดงเข้ามาให้มันดูเป็นดุดันดูเป็นพรีเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้แล้วก็ยางที่ให้มานะครับลูกค้าเป็นยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับแม็กสี่รูนะครับยางเป็นดันล็อกนะครับให้มาถือว่าครบครันนะครับลูกค้า ดีไซน์โดยรวมนะจากหัวถึงท้ายเรียกว่าเป็นเก๋ง ขนาดใหญ่นะครับคือสามารถจุของได้เยอะแล้วก็ห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับตัวนี้มือจับเป็นโพ <laughs> เป็นโพเมียมนะครับลูกค้ามือจับเป็นโพเมียมแล้วก็ มีที่กดตรงนี้ให้นะครับตัวนั้นก็มีเหมือนกันนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันครับมาดูดีไซน์ด้านท้ายกันนะครับลูกค้าตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยขนาดใหญ่นะครับมี ตัวเรียกเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นตัว S นะครับตัว S พัดนะครับมีเซ็นเซอร์ให้มาสองจุดด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีนี่กล้องสองหลังให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดข้างในกันครับ นี่นะครับพอเปิดมานะครับดีไซน์โดยรวมคล้ายๆกับเจ้า Toyota Yaris เลยนะครับก็ มีหูกระจกนะครับพับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับนี่สองจุดเลยนะครับเข้ามานั่งนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ก็กุญแจเป็น start stop เหมือนกันนะครับไม่ต้องใช้กุญแจนะครับเข้ามาก็เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับมี multifunction ให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์นะครับบลูทูธนะครับเครื่องเสียงนะครับปรับโหมดต่างๆอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับจากหัว ถึงเพดานนะครับตัวนี้คนตัวใหญ่ก็นั่งได้สบายๆนะครับลูกค้าก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้คอนโซลนะครับถือว่า มองมิติโดยรวมนะครับก็ถือว่ามิติมองได้กว้างขวางเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันว่า เงียบขนาดไหน นี่นะครับพอสตาร์ทเครื่องก็จะมีรูปสัญลักษณ์ Toyota Yaris เข้ามานะครับนี่นะครับให้ดูกันสดเลยไมล์ยี่สิบสามโลเท่านั้นนะครับลูกค้าถือว่าไมล์ใหม่มากนะครับไมล์ใหม่มากนะครับเดี๋ยวพามาดูดีไซน์รายละเอียดฝั่งนี้กันครับมาดูฝั่งนี้นะครับรายละเอียดนะครับเหมือนอย่างที่แจ้งนะครับลูกค้าสองคันนี้สติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับคือ signature ของสองคันนี้เลยนะครับคือสติ๊กเกอร์ เรียกว่าออกจากโรงงานนะฮะยังไม่แกะเลยนะครับตัวนี้เบาะนะครับเป็นเบาะสีดำนะครับเบาะสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันเลยนะครับมี รูระบายอากาศเล็กๆให้นะครับลูกค้าเดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงกันนะครับ นี่นะครับเวลาติดเครื่องนะครับลูกค้าก็จะมีหน้าจอบอกเป็นโตโยต้านะครับแล้วก็สักพักก็จะมี โหมดต่างๆขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับโหมดภาษานะครับ สามารถเลือกภาษาได้ตามที่ต้องการนะครับเพราะว่ารถญี่ปุ่นนะครับคือทำผลิตในเมืองไทยแต่บางบางทีส่งขายไปทั่วโลกอย่างนี้นะครับนี่ เครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะครับลูกค้านี่ โหมดต่างๆนะครับมาตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เชื่อมผ่านบลูทูธนะครับนี่มีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับที่สำคัญ ถอยนะครับลูกค้า เสียงเพลงจะถูกตัดแล้วก็ มีนี่ครับภาพขึ้นข้างหลังให้เลยนะครับถือว่าให้มาครบครันนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มีตัวเลขบอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ฟันปลาคล้ายๆกันเลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูว่าเจ้า อ่า Toyota Yaris Ativ นะครับมันกว้างขวางขนาดไหน นะครับเข้ามานั่งนะครับ เจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับก็ถือว่ากว้างขวางนะครับตามสไตล์รถ ซีดานนะครับจากหัวถึงเพดานก็ถือว่าเหลือที่โปร่งโล่งสบายให้ลูกค้านั่งสบายๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับก็ถือว่าดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระข้างหลังกันครับลูกค้าไปเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันครับลูกค้านี่นะครับ เจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับเหมือนอย่างที่แจ้งว่า Yaris กับ Ativ ต่างกันยังไงต่างกันตรงจุดจุดนี้เนี่ยครับลูกค้าตัวนั้นก็คือมันจะเป็นรถห้าประตูสามารถปรับเบาะและทะลุเข้าไปถึงข้างหลังได้เลยนะครับแต่ตัวนี้คือเป็นรถเก๋งซีดานนะครับจะมีห้อง เก็บสัมภาระแยกแบบนี้เลยนะครับเก็บสัมภาระไม่สามารถปรับเบาะหรือว่าใส่ของทะลุเข้าไปถึงห้องเก๋งข้างในได้นะครับตัวนี้ก็มี เรียกว่าอุปกรณ์พื้นฐานนะครับลูกค้านี่นะครับก็มี เขาเรียกว่ารถรุ่นใหม่ๆต่อไปจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับเป็นชุดปะช่วยเหลือฉุกเฉินจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับลูกค้านี่นะครับก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเวลายางรั่วก็เติมเข้าไปมันจะเป็นกาวเข้าไปอุดรูรอยรั่วของลูกค้านั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับเป็นอ่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า ให้รายละเอียดมาครบครันนะครับเครื่องเน้นประหยัดน้ำมันนะครับเน้น เขาเรียกว่าขับขี่ ทางไกลได้เรื่อยๆนะครับไม่เน้นรีบมากนะครับก็จะเป็นตอบโจทย์ทั้งสองรุ่นเลยนะครับตัวนี้ไปเดี๋ยวปิดท้ายราคาท้ายคลิปกันครับลูกค้า ลูกค้าที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris แล้วก็ Toyota Yaris Ativ นะครับมีสองรุ่นเข้ามานะครับรถ test drive นะครับรถ test drive ไมล์ยี่สิบโลทั้งคู่นะครับรายละเอียดความแตกต่างอย่างที่ไผ่รีวิวให้ชมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Yaris Ativ นะครับรถสี่ประตูนะครับ อ่าเขาเรียกว่ารถซีดานนะครับมีสัมภาระเก็บของได้เยอะหรือว่าจะเป็นรถเล็กๆนะครับ Toyota Yaris นะครับแต่ว่าคุณภาพไม่เล็กนะครับมีที่เก็บสัมภาระให้ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับราคานะครับพูดมาเยอะแล้วนะครับราคา Toyota Yaris นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุด ห้า เอ หนึ่งจุดสอง G Plus นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์ยี่สิบกิโลนะครับ หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดเงินจากลูกค้าไปจากป้ายแดงเกือบเกือบ สองแสน บาทนะครับ warranty รถใหม่เหลือเต็มทั้งคู่นะครับสามารถเช็คศูนย์รถใหม่ได้เลยนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ เอออย่าลืมฝากโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้นะครับของโตโยต้าชัวร์เรามีออกรถศูนย์บาทนะครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับ หรือว่าขับอีกทีผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกมากมายนะครับ และโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่สำคัญนะครับ รับเงินทุนคืนสูงสุด หนึ่งแสน บาทมีที่นี่ที่เดียวครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี ฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอกาสหน้าของไผ่มีอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ดูนะครับ ฝากช่องทาง YouTube Toyota ชัวร์แล้วก็แฟนเพจไว้ด้วยนะครับ สนใจรายละเอียดนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรหาเซลล์ไผ่ตามที่ดูเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวว่า สวัสดีครับ